งานเนี้ยของจีนเกิดขึ้นในขณะที่ทั้งโลกวุ่นวายในเรื่องของสงครามการค้าใช่ไหมครับจีนก็ไม่สนใจ อะไรก็ตามที่จีนคิดว่าเขาสามารถที่จะเดินหน้าไปได้นะครับหรือทำให้โลกมองแล้วเห็นว่าจีนกำลังทำอะไรที่มัน อยู่นอกเหนืออยู่เกินเลยหรือมันอยู่เหนือการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการค้าเนี่ยนี่คือจีนที่ ต้องการให้โลกเห็นก็เหมือนที่เรารายงานเมื่อวานนี้เรื่องเวทีสื่อใช่ไหมครับที่จีนเป็นเจ้าภาพจัดเชิญสื่อมาจากทั่วโลกเลยนะครับนี่ก็เป็นคือมีหลายงานเกิดขึ้นพร้อมๆกันในจีนตอนนี้เลยที่จะไม่เห็นว่าจีนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรนี่ทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปปกติสงครามการค้าก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่จีน แสดงความล้ำหน้าได้ก็จีนก็ต้องการที่จะไม่เสียโอกาสในการที่ทำให้โลกเห็นละ ของคุณธนินแหละครับก็เข้าใจว่า สิ่งที่เห็นเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเลยว่าความก้าวหน้าทางด้านการบินทางด้านอวกาศของจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครฉุดอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าคือฉุดไม่อยู่อย่างที่คุณเทพชัยบอกจริงๆนะครับ
ค่ะ
คือ ยืนยันอีกเสียงจากการที่ไป ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ บรรยากาศเนี่ยคือจีนพยายามขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจแล้วก็กิจกรรมต่างๆจริงๆนะครับ งานต่างๆก็ดำเนินไปปกติไม่ได้พูดถึงเรื่องสงครามการค้าใดๆเลยนะครับ คือในงานที่ผ่านมาเนี่ย 24 เมษายนของทุกปีเนี่ยจีนเขากำหนดให้เป็นChina Space Day นะครับ เป็นวันที่จีนเนี่ยเขาปล่อยดาวเทียมดวงแรกสำเร็จเมื่อปี 1970 ครับ ก็เลยถือว่าวันที่ 24 เมษายนเนี่ยเป็น China Space Day ของทุกๆปี แล้วก็ย้อนไป 10 ปีเนี่ยเขาก็เริ่มจัดงานนิทรรศการเกี่ยวกับอวกาศจีนเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 10 แล้วที่ได้จัดงานนะครับ ในระยะหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าภารกิจอวกาศจีนเนี่ย เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ย้ำถึงความสำเร็จความพยายามของจีนมา ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าไม่ได้แพ้กับชาติตะวันตกอย่างสหรัฐ หรือว่ารัสเซียเลย แม้ว่ารัสเซียช่วงนี้จะแผ่วๆไปบ้างนะครับ แต่จีนเนี่ย
อืม
ก็ได้ว่าจะพยายามเป็นเบอร์2แล้วครับ คุณเทพชัยคุณแคลร์ครับเพราะว่าอย่างโครงการไปดวงจันทร์
ครับ
ส่งยานไปดาวอังคารก็ทำได้แล้ว แล้วก็สร้างสถานีอวกาศของตัวเองก็ทำได้แล้ว
อืมอืม
ซึ่งสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือแสดงมาในงานนี้ครับ
ครับคือที่ผ่านมาแต่คุณแคลร์กับคุณธนินก็คือถ้าเรื่องที่มันเป็นการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยจีนก็จะเก็บเงียบๆนะเก็บใส่ลิ้นชักไว้ไม่บอกใครหรอก แต่ว่าในช่วงหลายปีบอกว่าไม่ได้แล้วไอ้ความก้าวหน้าของจีนทางด้านนี้เนี่ยมันต้องให้โลกรู้เพื่อที่คนจะได้รู้ว่าตอนนี้
ใช่ครับ
จีนไม่เป็นรองใครแล้วนะครับเที่ยวนี้คุณธนินเห็นอะไรบ้างที่มันบ่งบอกแล้วว่าตอนนี้จีนมันไปไกลมากเลยนะครับ
ครับคือจะบอกว่าลิ้นชักที่คุณเทพชัยว่าเนี่ยมันเป็นลิ้นชักโดเรมอนเลยนะเข้าไปเนี่ยโอ้โหมีอะไรซ่อนอยู่มากมายเลยครับอย่างเทคโนโลยีจรวดที่เขาเอามาตั้งเนี่ยคือเอาเครื่องยนต์มาตั้งโชว์เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเขาพัฒนาอะไรบ้างเครื่องยนต์รุ่นอะไรแล้วและที่น่าจะเป็นส่วนที่ซ่อนในลิ้นชักที่โหสำคัญมากๆเลยก็คือบริษัทเอกชนของจีนครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับบริษัทเอกชนของสหรัฐเป็นหลักใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นSpaceX หรือว่า Blue Origin ที่พยายามทำเทคโนโลยีด้านอวกาศเชิงพาณิชย์มากขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
จีนเขาพัฒนา ด้านเอกชนไปพอสมควรแล้วนะครับโดยเฉพาะจรวดครับถ้าเราคุ้นเคยกับ
อ่า
จรวด Falcon 9 ของ SpaceX ที่เอามาจอด ปล่อยแล้วก็มาจอดที่ฐานได้ปรากฏว่าจีนก็ทำได้แล้วนะครับคุณเทพชัยคุณแพรครับก็มีจรวดเนี่ยที่กลับมาจอดลงได้อย่างบริษัทที่ชื่อว่า
ครับ อืมอืม อืม
Land Space เนี่ย ก็ เขาเคลมว่าประสบความสำเร็จในการพัฒนาจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงมีเทน ไป ทดสอบขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็กลับมาปล่อยได้สำเร็จครับ คือทรงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับจรวด Falcon 9 ของ SpaceX เลยนะครับคือจรวดที่เราเห็นเนี่ยอย่างเครื่องยนต์เนี่ยก็คือทรงนี้
ครับ
คล้ายๆกันเลยนี่คือเครื่องยนต์ที่เขามาโชว์กันเลยนะครับนี่คือขนาดเข้าของจริงถ้าเราไปยืนเนี่ยก็คือสูงท่วมหัวเราเลย
อืม
ใหญ่มากครับ
อืม
อันนี้เป็นจรวด YF 100 นะครับที่เราจะเห็นจีนเวลาส่งคนขึ้นสู่อวกาศเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เลยครับอันนี้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วมีหลายเครื่องที่ประกอบกันเป็นจรวดขึ้นมา
อืม เออ
คุยกับน้องเติ้ล Space TH ครับไปงานนี้ด้วยกันเขาบอกว่าสถาปัตยกรรมนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมก็ถามว่าจีนเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยกีดกันมาโดยตลอดนะครับว่าไม่ให้เข้าถึงข้อมูลด้านอวกาศเลยปรากฏว่า
อืม ใช่ใช่
ก็ได้รับการแชร์ข้อมูลว่าก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากรัสเซียครับเพราะว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือทรงรัสเซียเลยแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยก็จะพัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นแบบของจีนนี่คือจรวด
อืมอืม
Long March 5 นะครับที่ ใช้ล่าสุดเนี่ยแหละครับเป็นรุ่นล่าสุดอันนี้คือขนาดจำลองนะครับถ้าของจริงเนี่ยต้องคูณ10ขึ้นไปอีก แล้วก็อย่างอันนี้ก็คือโครงการไปสำรวจดวงจันทร์ครับ
อ่า
ที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอย่างปีที่แล้วที่ปีก่อนๆที่ฉางเอ๋อ6ไปเก็บตัวอย่างกลับมาก็นำตัวอย่างมาโชว์ให้เราเห็นด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างของฉางเอ๋อ6ครับมีทั้งฉางเอ๋อ 5ฉางเอ๋อ6นะครับที่สามารถ
ครับ ครับ คือที่มันน่าสนใจในส่วนที่คุณธนินพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ไปดวงจันทร์อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ไปดวงจันทร์ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไปดวงจันทร์ทางด้านมืดของดวงจันทร์ที่ไม่มีใครไปมาก่อนเลย
ครับ ใช่ครับ
ที่คนอื่นไม่ไปลงอืม
เป็นด้านมืดของดวงจันทร์แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างมาได้อย่างนี้ก็คือเป็น
ใช่
จำลองของยานฉางเอ๋อ5ที่ ไปลงจอดนะครับ แล้วก็ดีด ตัว แคปซูลเนี่ยและนี่คือแคปซูลของจริงที่ไปเก็บตัวอย่างแล้วก็หย่อนลงมาที่โลกนะครับนำตัวอย่าง
เก็บมาโชว์
อ่า
มาใช่เอามาโชว์จะเห็นว่ารอยไหม้เนี่ยคือเป็นรอยไหม้ที่ผ่านชั้นบรรยากาศมาเลย
อ๋อ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือ
คือแสดงว่าทาง เที่ยวนี้ถ้าดูจากที่คุณธนินเล่ามาเนี่ยคือทางการของจีนนะครับโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับองค์การอวกาศของจีนเนี่ยเขาก็เปิดเผยพอสมควรใช่ไหม
ครับ
ในการที่จะบอกว่าจีนทำอะไรไปได้ขนาดไหนยังไง
คือต้องยอมรับว่า ค่อนข้างพอสมควรครับแต่ไม่ว่าในงานจะเข้าค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้าเราเป็นชาวต่างชาติ
อืม
คือเราก็ไปกับทางหน่วยงานของไทยซึ่งเป็นกระทรวงอวนะครับมีทั้งนาริตแล้วก็จิสดาที่เขาไปตั้งบูธของเราด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือโมเดลจำลองของโครงการ
อืม อืม
ILRS ครับคุณเทพชัยคุณแคลร์ก็คือ โครงการที่เขาจะไปตั้งสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรา
อ๋อ
อยู่ตรงนู้น
จะเห็นภาพเป็นภาพกราฟิกอย่างเดียวเลยครับคราวนี้เอาโมเดลมาโชว์เลยว่าถ้าไปตั้งบนดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
อันนี้คือฉางเอ๋อ4นะครับที่
ครับ
อย่าง ที่คุณเทพชัยบอกว่าเป็นยานลำแรกที่ไปด้านมืดของดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับนี่คือภาพกว้างๆของงานส่วนนี้แค่ส่วนเดียวเองนะครับที่เป็นส่วนของ
อืม ครับ
อวกาศของจีนและอีกส่วนหนึ่งก็จะมีของเอกชนเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็มีสถาบันวิจัย
อืม
จาก จีนเนี่ยหลายแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นเป่ยจิงนะครับหรือว่าทางเซี่ยงไฮ้เองคืออย่างสถาบันวิจัยอวกาศของจีนเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับสหรัฐเลยนะครับ
อืม อืม
NASA เนี่ยจะมี NASA Johnson Space Center มีฮุสตันของเท็กซัสใช่ไหมครับแล้วก็มีทางฝั่งแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็น
อืม
JPL นะครับ จีนก็มีคล้ายๆกันเลยนะครับจะมีสถาบันวิจัยเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยกระจายอยู่ตามเมืองใหญ่ต่างๆอย่างที่ไทยเนี่ยมีวิศวกรไทยไปอยู่ด้วยนะครับที่ไปพัฒนาอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็อยู่ที่ฉางชุน
อืม ครับ อืม
ก็ไปร่วมพัฒนาอุปกรณ์
ครับ อืม
ที่จะไปกับยานฉางเอ๋อ7ครับ
อ๋อเออ
อืม
คือแสดงว่าทางจีนเขาก็อยากให้ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยเนี่ย
นี่ ครับ
มีส่วนร่วมในการสำรวจอวกาศตามโครงการของจีนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคุณเทพชัยเพราะว่าอย่างฉางเอ๋อ7เนี่ยน่าจะเป็นโครงการแรกๆเลยที่เปิดโอกาสให้ต่างชาตินะครับไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวด้วยนะฮะมี การส่งเรียกว่า proposal เสนอโครงการไปว่าอยากจะเอาอุปกรณ์ทดลองอะไรไปกับยานฉางเอ๋อ7ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับคัดเลือกให้
อืม
ไปร่วมพัฒนาอุปกรณ์ไปกับยานฉางเอ๋อ7แน่นอนว่าไทยเนี่ยยังไม่มีองค์ความรู้ด้านการพัฒนาอุปกรณ์ด้านอวกาศที่ไปกับยานที่ไปอยู่ไกลขนาดนั้นนะครับโอกาสนี้ก็เลยต้องส่งวิศวกรไทยไปร่วมพัฒนานี่คือชิ้นนี้
อืม
นะครับที่ชื่อว่าแมชที่จะไปกับฉางเอ๋อ7เป็นอุปกรณ์จำลองนะครับแต่
อืม
ทำอะไร
ของจริงเนี่ยกำลังไป ติดกับตัวยานเป็นอุปกรณ์ที่ไปตรวจสอบสภาพอวกาศครับ
อ๋อ
แล้วชิ้นส่วนที่เราเห็นเนี่ย ต้องใช้แมกนีเซียมอลลอยซึ่ง บ้านเราไม่เคยหล่อ ไม่
ครับ
อืม
ด้วยวัสดุนี้มาก่อนนะครับเราก็เลยต้องไปเรียนรู้กับจีนแล้วก็เพิ่งจะเอามาหล่อได้เองที่ไทยครั้งแรกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับนาริศไปหล่อที่
อืม
แม่ริมเลยนะครับก็ไปทดสอบ
อืม
คือทีมวิศวกรก็บอกกับเราว่าหล่อครั้งแรกก็ยังไม่ผ่านนะครับต้องหล่อครั้งที่2ถึงจะผ่าน
โอ้โห
ที่ใช้แมกนีเซียมอลลอยเพราะว่า ตัว ชิ้นส่วนเนี่ยมันต้องมีลักษณะเบาครับแล้วก็ทนทานกับ สภาพอวกาศที่มันรุนแรงได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วัสดุที่เบาเพราะว่าน้ำหนักที่ได้เราก็มีจำกัดด้วยนะครับ
อืม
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 ไอ้คุณธนินก็ติดตามกับความเคลื่อนไหวในวงการการสำรวจอวกาศมา
เพื่อที่จะไปสัญญาณ ครับ
นานพอสมควรแล้ว ไปดูที่จีนครั้งนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงว่าช่องว่างระหว่างการเป็นผู้นำทางด้านการสำรวจอวกาศระหว่าง
ครับ
พี่ใหญ่อย่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันช่องว่างมันห่างกันแค่ไหนครับ
จะบอกว่า ถ้าไม่ก่อนไปเนี่ยอาจจะเห็นว่าช่องว่างอาจจะห่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่องว่างอาจจะแคบลง ไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าทั้งบริษัทเอกชนที่ตอนนี้เนี่ยก็คืบหน้าไปกันมาก แล้วนะครับพัฒนาจรวดเองแม้ว่าจะอยู่ในขั้นการทดสอบก็เริ่มมีความสำเร็จแล้วครั้งสองครั้งก็ถือว่าเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าสามารถทำจรวดเองได้ด้วยบริษัทเอกชนส่วนเรื่องที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าก็สามารถตามทันได้อย่าง
อืม
อีกอันหนึ่งที่เราไปเห็นในงานเนี่ย ถ้าเราพูดถึงดาวเทียม Starlink ของบริษัท SpaceX นะครับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ส่งดาวเทียมไปหลายๆดวงเนี่ย
อืม
จีนก็ทำแล้วเหมือนกันนะครับทั้งสองท่าน คือตอนนี้เนี่ย
ครับ
กำลังพัฒนาแล้วก็เริ่มมาพัฒนามาแล้วเกือบ10 ปีแล้วด้วยกันในการที่จะส่งอินเทอร์เน็ตดาวเทียมแล้วก็โครงสร้างเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับ
อืม
คือจะบอกว่าโมเดลถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเราจะพูดว่าเป็นจีนแดงก๊อปสินค้าจากทางตะวันตกใช่ไหมครับแล้วก็มาพัฒนาคุณภาพเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นอันนี้ด้านอวกาศก็เป็นโมเดลเดียวกันครับทั้งสองท่านที่พยายามจะไปดูว่าตะวันตกเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็มาพัฒนาศักยภาพด้วยตนเองก็อยู่ขั้นนั้นเหมือนกันครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับ
อืม
ก็คงต้องลุ้นกันแหละครับว่าประเทศไหนจะไปปักธงบนดาวอังคารก่อนแล้วตอนนี้ระหว่างจีนกับอเมริกาและรัสเซียใช่ไหม
แต่มีแต่ ว้าย
<laughs> อันนี้เราไม่ได้มองดวงจันทร์แล้วใช่ไหมครับคุณเทพชัยเรามองไปดาวอังคารเลยใช่
<chuckles>
ใช่ใช่ดวงจันทร์มันใกล้ไปละมันง่ายไป
ไหม <laughs> แต่ก็ไฮไลท์มันสำคัญเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไม่ค่อยมีชาวต่างชาติใช่ไหมคุณยีนก็คือส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนจีนที่ไปแล้วก็มีชาติที่ได้รับเชิญก็คือไทย
จริงๆที่ไป ใช่ครับส่วนงาน
อืม
อืม
ชาวต่างชาติที่ได้รับเชิญไปเนี่ยจะอยู่ในส่วน conference ครับคุณแพรที่
อืม
เขาจะมีงาน conference International Space Conference ที่เป็นอีกอยู่ในอีกฮอหนึ่งนะครับซึ่งเราเข้าไปไม่ได้อันนั้นคือโดนกันจริงๆเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยยกเว้นเป็นแขกที่ได้รับเชิญเข้าได้สื่อเนี่ยต่างชาติเนี่ยเข้าไม่ได้เลยแต่ในงานเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเขาประกาศ
อ๋อ
ฉางเอ๋อ8คืออุปกรณ์ทดลองที่มี ประเทศที่ได้เข้าร่วมซึ่งไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่ได้จะไปกับฉางเอ๋อ8เหมือนกันคราวนี้เนี่ยอย่างฉางเอ๋อ7เนี่ยจะเป็นยานที่ไปโคจรรอบดวงจันทร์ใช่ไหมครับฉางเอ๋อ8เนี่ยจะเป็นยาน
อืม
lander ก็คือไปลงจอดบนดวงจันทร์เลยไทยเนี่ยก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นทีมที่ส่งอุปกรณ์ไปทดลอง
โอ้
อืม
เป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า
อืมอืม
Ally นะครับเป็น อุปกรณ์ที่พัฒนาโดยทีมของมหิดล และก็นาริตเนี่ยร่วมกันอาจารย์จากมหิดลนะครับซึ่งจะไปพัฒนาเกี่ยวกับ
ครับ อืม
ตรวจสอบคลื่นที่อยู่ภายใต้ดวงจันทร์ครับก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง
อ่า
ก็เลยเปิดตัวไปแล้ว
โอเคเอา ก็ดีครับถึงแม้ไทยเราเองจะอีกห่างไกลจากการที่จะไปถึงระดับที่จีนแล้วก็ประเทศอื่นก็ทำกันแต่ว่าเราก็ไปกับจีนก็คงไม่เสียหายอะไรนะ
ครับ
<laughs> ถ้าอยู่ใน
ครับ
เงื่อนไขที่ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านอวกาศของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณธานี
ได้
จีนนี่ไทยนี่ไปสองฝั่งเลยนะครับจริงๆอเมริกานี่ก็ไปด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
อ่าใช่
ก็
ขอบคุณครับ
เราได้ประโยชน์จากทั้งสองฝั่งไม่เราไม่เป็นศัตรูกับใครนะครับ